สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะพ่อแม่พี่น้องคะมาพบมาพอกันกับในเสาร์ของมือวันที่ สิบหก เดือนเมษายนนะคะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ พี่น้องคะมื้อนี้นะคะ แอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะ มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากหลวงจากพระอาจารย์นิรุตนะคะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางของพระอาจารย์นิรุตงวดที่ผ่านมานี่เขามาเป็น หกสามสามหก นะคะพ่อแม่พี่น้องคะหกสามสามหกอ่าที่เราฝันเห็นบักแตงโมมีตัวเลขอยู่สี่ตัวนะพี่น้องสองในสี่ตัวนั่นเป็นสามหกหกสามพี่น้องคะมื้อนี้แล้วก็มาอ่าในแบบเก่าคือโค้งแรกกับโค้งสุดท้ายในโค้งเดียวกันมื้อนี้นะคะไปพี่น้องคะเอาแนวทางของพระอาจารย์นิรุตในคลิปนี้ค่ะสิได้มาเป็นตัวใดไปพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะนมัสการนะคะ
ครับครับอยู่ตอนตัวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ช่วงนี้เขาเจ้าวันอยู่กันงานมันงานอยู่วัดแหมว่าเขาเจ้าสิมาเข้าหน้าเขาเจ้าสิมาบวชนาคนะ
โอ้โอ้โอ้มื้อนี้พระอาจารย์สะดวกบ่นี่คะตอนนี้
หมู่บ้านนี่ก็บ่ได้ไปสนไง
ค่ะ
เออได้อยู่เพิ่นกำลังนั่นอยู่
เออเออได้ได้ค่ะพระอาจารย์
บวชวันที่สิบแปดพุ่นดอก
ค่ะค่ะ
ครับ
มื้อมื้อนี้ได้ตัวใดนะคะพระอาจารย์คะ
เขา ได้อันฝันว่ามันเลขกันเลขล่างกันในความฝันว่าอยู่ในสลากเนาะอยู่กองสลากว่ามันเลขล่างสิออกศูนย์สองกับเป็นเลขบนหกแปดว่าท่าน
โอ้ค่ะ
ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
ฝันว่าไปกองสลากเลยติคะ
ฝันฝันล่าสุดเมื่อคืนนี่มันออกอยู่นั่นเลยแหมออกอยู่กองสลาก
อืมหมายถึงว่าพระอาจารย์เห็นว่าเขาออกตัวนี้หรือว่าจังไหนคะพระอาจารย์
ว่า สลากออกตัวนี้ละ
ค่ะ
ศูนย์สองกับหกแปดว่าท่าน
ค่ะ
บน
ค่ะ
เพราะว่าฝันฝันก่อนนั้นฝันว่ามีมีผู้ชายไฟกลางคนเมื่อวานสิไปยากบ่ท่านเรียกกันเรียกกันที่สามเก้าว่าท่าน
ค่ะ
ฝันนั้นฝันตอนวางสองสามอันมือขึ้นหลังอะเพราะว่ามันค่ายากเนาะมันค่างานก็เลยบ่ได้ไปก็เลยบ่ได้โทรไปบอกนะ
ค่ะพระอาจารย์
ผู้ชายจักมันบ่รู้เลยว่ามันอยู่นี่แหละว่ามาบอกว่าสามเก้าสามเก้าเด้อท่านมันสิออกตัวเก่าแต่นี่
ห้วยตัวเก่าก็แห้งออกดีตัวค่ะ
ก็เลยเอาศูนย์ใส่นะว่าผู้ชายคนนั้นก็บ่รู้นะว่าว่าบ่รู้จักก็เลยเอาศูนย์ใส่
เออ ก็เลยเป็นศูนย์สามเก้าดีค่ะ
แม่น
ค่ะ
ก็อันอยู่อันในวัดเฮานี่ล่ะผู้ผู้ชายผู้มาบอกอะไรก็บ่ฮู้ก็จำหน้าเพิ่นบ่ได้เนาะ
อืม ค่ะพระอาจารย์
ก็เลยตีว่าก็ก็ก็เลยเอาศูนย์ใส่ก็เลยเป็นศูนย์สามเก้าน่ะนะ
ค่ะ เอาวังหนึ่งหันงวดวังหนึ่งหันกัน
นี่ล่ะ กับกับอันนั้น เขาดีเนาะ
เข้าแล้วค่ะบักแตงโมไหม
<laughs> สามหกสามนี่
<laughs> ค่ะ
นั่นละแต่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 งวดนี้ครับ ก็คือที่มาตัวเก่าเนี่ยก็แม่น
ค่ะ แต่ว่าหลายคนที่เพิ่นว่า
ยากเลย
บ่แน่ว่าสิมาตัวเก่าเพิ่นว่าค่ะ
นะ
โอ้สิมีอัน
โอ้สามเก้าก็
ค่ะ
นั่นละมันยากไอ้ ออกสองตัวนั้นก็ได้เพราะว่าอยู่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 วัดนี่มีมีมีนาคมาบวชนำนะเขานาคสอง ก็เลยบ่ได้ไปทักไปบอกยากยากยากเลย
เออค่ะค่ะได้ค่ะพระอาจารย์คะ
ครับครับนั่นแหละได้ละที่ว่าที่ว่าฝันนั่นล่าสุดเมื่อคืนนี่ครับอันนี่ว่าสามเก้านี่ละ
จ้า ค่ะ
ครับครับครับ
ได้ค่ะพระอาจารย์
ครับผม
ขอบคุณพระอาจารย์หลายๆนะคะ
ครับ
กราบนมัสการนะคะพระอาจารย์สาธุค่ะ
อ่า ครับเจริญพร
ค่ะ ค่ะสาธุค่ะขอบคุณค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพ่อพี่น้องคะแนวทางจากพระอาจารย์นิรุตนะคะ พี่น้องคะมื้อนี้พระอาจารย์เล่ามาอ่า อ่างวดนี้แล้วของก็สิบอกเทียเดียวเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามีคนมา มาบวชอยู่ในวัดน่ะนะพ่อพี่น้องคะเพิ่นมาเข้าหน้าเขายังนะคะพ่อพี่น้องคะอันนี้เล่าฝันเมื่อคืนนี้ฝันว่า จังไดบ่รู้ไปอยู่กองสลากฝันว่าชุดบนนี่ออกหกแปดชุดล่างนี่มาศูนย์สองว่าซั่นพ่อพี่น้องคะบัดนี้อีกฝันหนึ่งนะคะฝันที่สองนี่สิฝันก่อนหน้าหน้านี้นะคะเล่าฝันอ่าก่อนหน้านี้ สามสี่ มื้อแล้วล่ะพ่อพี่น้องคะฝันที่สองนี่ฝันว่าผู้ชาย คนที่อยู่ในวัดนี่ล่ะเพิ่นมาบอกสามเก้าแต่ว่าเป็นผู้ใดก็เราก็จำบ่ได้นี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องอยู่ในวัดเพิ่นมาบอกสามเก้าบัดนี้พระอาจารย์นิรุตก็เลยเอาศูนย์ไปใส่ทั้งหน้าก็เลยเป็นศูนย์สามเก้าพร้อมนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาจังไดก็อย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะแนวทางของพระอาจารย์นิรุตงวดที่ผ่านมานี่ เรามาให้โค้งสุดท้ายบัดนี้ล่ะพ่อแม่พี่น้องคะให้เที่ยเดียวงวดหนึ่งแล้วให้เที่ยเดียวสำหรับรัฐบาลไทย อ่างวดที่ผ่านมาเราฝันเห็นตัวเลขอยู่ในบักแตงโมนี่มีสี่ตัวนะคะสองตัวในจำนวนสี่ตัวนั้นก็เป็นหกสามสามหกนะคะพ่อแม่พี่น้องคะมื้อนี้จังใดก็ให้พ่อแม่พี่น้องนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะสำหรับแนวทางของพระอาจารย์นิรุตนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากพระอาจารย์นิรุตนะคะพ่อแม่พี่น้องคะอย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอขอบคุณขอบคุณแนวทาง จากพระอาจารย์นิรุตนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรก ถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดค่ะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสาร แนวทางจากทางรายการนะคะพ่อแม่พี่น้องคะอ่างวดที่ผ่านมานี่เราก็มาให้แบบนี้ละพ่อแม่พี่น้อง คือแต่ละงวดนี่เราจะให้เทื่อเดียว เพราะว่าเราบ่ได้ฝันเนาะแนวทางของพระอาจารย์นิรุตรัฐบาลไทยนี่เป็นเลขความฝันนะคะงวดที่ผ่านมาวันที่หนึ่งเมษายนเราก็ให้มือประกาศผลแบบนี้ล่ะพี่น้องเราฝันเห็นบักแตงโมซันนี่พ่อแม่พี่น้องคะงวดที่ผ่านมาเนาะอ่าในบักแตงโมนี่สิมีเลขอยู่สี่ตัว มีเลขอยู่สี่ตัวบัดนี้สาเอ่อสองในสี่สองในสี่ตัวนั้น พันมี 36ซันนี่พ่อแม่พี่น้องงวดที่ผ่านมาของเราก็เข้า สามหก หกสามมื้อนี้เราก็มาให้อ่าโค้งแรกกับโค้งสุดท้ายมือเดียวกันมือประกาศผล เพราะว่าเรา อ่าเรายากเนาะพี่น้องทางวัดเนาะพี่น้องเป็นธรรมดานะคะ ของพระนะคะเพิ่นก็ยากธรรมดาละพ่อพ่อพี่น้องคะมื้อนี้เราก็เลยมาให้โค้งแรกกับโค้งสุดท้ายอยู่ในโค้งเดียวกันนะคะพ่อพี่น้องคะจังใดก็นำไปพิจารณาเบิ่งอ่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลคือเก่าแต่ว่าความฝันของพระอาจารย์นิรุตนี่ส่วนมากสิเป๊ะเด้อพี่น้องเด้อส่วนมากเป๊ะทุกงวดนะคะพ่อพี่น้องคะ นี่ล่ะพ่อพี่น้องนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะถ้าพ่อพี่น้องมักชอบแนวทางของพระอาจารย์นะคะหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พร้อมนะคะ คิดว่าน่าน่าสิทันอยู่ช่วงนี้ สิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงสามสิบเอ็ดนาทีขณะที่แอดบอกคลิปอยู่นี่นะคะ สิบเอ็ดโมงสามสิบเอ็ดนาทีนะคะพ่อพี่น้องคะเอา ฮ้อนอยู่ได้เนาะพี่น้องมื้อนี้ถือว่าฮ้อนนะคะฮ้อนแต่เช้าเลยมื้อเช้านี้แอดเว้าคลิปคลิปแรกนี่ยี่สิบหกองศาเซลเซียสพี่น้องฮ้อนอยู่นะคะสำหรับมื้อเช้านี้นะคะพ่อพี่น้องคะนี่บ่ทันได้ฮอดเที่ยงนี่ตัวเหนียวแล้วพ่อพี่น้องมันฮ้อนนะเหงื่อไหลพ่อพี่น้อง เอาจังใดก็ให้พ่อพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนเฮงๆรวยๆปังๆเด้อพี่น้องเด้อสำหรับอ่าวันที่ สิบหก เมษายนนี้นะคะพ่อพี่น้องคะแอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนสำหรับคลิปนี้ค่ะเอาไว้พ้อกันใหม่ก็ไปในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ